สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสิ่งดีๆมีได้ทุกวันโดยอาจารย์ไชยทร พลิกชีวิตครับวันนี้เราจะมาพูดถึงศาสตร์แห่งความลี้ลับของเจ้า ดวงจันทร์ครับ คุณผู้ชมว่าเจ้าดวงจันทร์ดวงนี้มันทำอะไรได้อีกนอกจากให้แสงสว่างในยามค่ำคืนให้ความสวยงามบนโลกมนุษย์ บอกคันขึ้นข้างแรม วันนี้ เราจะมารู้ศาสตร์ความลี้ลับกับเจ้าดวงจันทร์ดวงนี้ไปพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสิ่งดีๆมีได้ทุกวันครับและอย่างที่ผมเกริ่นไปแล้วเมื่อตอนต้นว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงศาสตร์แห่งความลี้ลับของเจ้าดวงจันทร์กันครับและศาสตร์ที่ผมจะพูดถึงนั่นก็คือพิธีที่เราเรียกว่าขอเงินพระจันทร์ครับ ถูกต้องแล้วครับคุณผู้ชมได้ยินไม่ผิดขอเงินพระจันทร์ครับส่วนขั้นตอนจะเป็นยังไงนั้นและทำไมต้องขอแล้วได้อะไรทำแล้วเฮงส่วนแล้วรวยจริงไหมวันนี้เราจะมาคุยทุกเรื่องราวกับการขอเงินพระจันทร์กับท่านอาจารย์ไชยทร พลิกชีวิตครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณเอกครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับอย่างที่ผมเกริ่นมาแล้วว่า วันนี้เราจะมาคุยเรื่องพระจันทร์
อืม
วันนี้เราคุยเรื่องศาสตร์ของขอเงินพระจันทร์ครับอาจารย์ครับ
ครับ
อยากให้อาจารย์เล่าถึงประวัติความเป็นมาของพิธีกรรมในครั้งนี้ให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบสักนิดหนึ่งครับผม
คือต้องบอกว่า เรื่องการขอเงินจากพระจันทร์เนี่ย
ครับผม
มันเป็น พิธีโบราณ
ฮะ
แล้วก็ที่อาจารย์ศึกษามาแล้วก็อาจารย์ชอบมากก็คือว่า พิธี เกี่ยวกับพระจันทร์เนี่ย
ครับ
มีมาตั้งนมตั้งนานแล้วก็ไม่ใช่มีแต่ในประเทศไทยเท่านั้นนะถ้าศึกษาในประวัติศาสตร์เนี่ย ชาวอียิปต์โบราณ
อือฮึ
ชนเผ่ามายา ก็จะบูชาพระจันทร์
ครับ
เพื่อที่จะขอโชคขอลาภ
อืม
ขอความเป็นอยู่ชีวิตที่ดีขึ้น
ครับผม
จะทำเกษตรกรรมจะทำปลูกพืชปลูกผักก็ขออำนาจของพระจันทร์มาช่วย
อืม
นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าบางทีเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับเป็นในเรื่องของความเชื่อ
อืม ความเชื่อนะครับคุณผู้ชม
แล้วผมเองเนี่ยเมื่อได้มาศึกษาแล้วก็ชอบใจในเรื่องของตรงนี้เพราะอยากจะบอกกับคุณเอกเลยนะว่า ชีวิตของเราเนี่ย มันเหมือนกับรถยนต์นะ
อืม
รถยนต์เนี่ยเวลาเอกขับรถ ไปตามท้องถนนเนี่ย
ครับ
เอกก็ต้องมี เส้นทางตรงเส้นทางใหญ่เส้นทางย่อย
อ่า ใช่ครับ
ทางลัดตอกซอยทางลัดทางด่วน วิชาชีวิตหรือว่าวิชาโหราศาสตร์หรือความเชื่อพิธีดีๆโบราณเนี่ย
ครับ
บางครั้งมันได้ช่วยชีวิตมนุษย์เนี่ย ให้ประสบความสำเร็จเร็วขึ้น
อืม
มันไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบโอ้โหฉันต้องเดินทางเอกจะต้องบอก อาจารย์ครับชีวิตของผมเนี่ยถ้าขับรถต้องไปเส้นทางตรงๆไม่ได้
อืม
ไปทางลัดทางย่อย
อืมถึงเร็วกว่า
ถึงเร็วกว่า
อืม
นะครับซึ่งเรื่องราวจากตรงนี้ที่วันนี้ได้มาคุยเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก
ครับผม โอ้สุดยอดมากก็คือเป็นพิธีโบราณมาตั้งแต่นมนานแล้วเหมือนที่ตอนเด็กๆที่เราอาจจะเคยได้ยินว่าจันเอ๋ยจันเจ้าขอข้าวขอแกงเนี้ยเหมือนประมาณนั้นไหมอาจารย์ทำนองอย่างนั้นอืมครับผมแล้วทำไม
ใช่ใช่ ทำนองอย่างนั้น ทำนองอย่างนั้น
พิธีเนี้ยครับที่ได้ทราบมาคือว่าทำไมเราต้องขอในเขาเรียกว่าคืนเดือนดับใช่ไหมครับอาจารย์
อ่า
ทำไมเราไม่ขอแบบโอ้โหพระจันทร์แบบสว่างไสวเต็มดวงวันเพ็ญเดือน12อะไรอย่างเงี้ยดูมันเอ๋ยดูมันเอ๋ยมันน่าจะรุ่งเรืองกว่าเพราะอะไรครับ
คือต้องบอกว่าเลยนะเอกนะก็คือว่า เขาเรียกว่าวันอามาวสี อามาวสีเนี่ยก็คือว่าถ้าเปิดในพจนานุกรมเลยนะ
ครับ
คือหมายถึงว่าวันสิ้นสุดของจันทรคติอีกแนวหนึ่งก็คือว่าวันดวงจันทร์ดับ
อืม
วันดวงจันทร์ดับเนี่ยมันหมายถึงว่าเป็นวันที่ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์
อืม
แล้วก็โลกเนี่ย ตั้งแนวอยู่ในระดับตรงเส้นเดียวกัน
โอ้โหอยู่ในเส้นตรงเลยอืม
คือเอกเนี่ยดูนะว่าถ้าฝ่ามือเนี่ยคือ
ครับ
พระอาทิตย์
ครับผม
ข้อศอกคือพระจันทร์
ฮะ
ตัวเราหรือท่อนแขนบนเนี่ยคือโลกเนี่ย
ครับ
ม
ระนาบเดียวกันหมดั
นอยู่ในระดับเดียวกัน
ครับผม
ซึ่งเดือนหนึ่งมีหนึ่งครั้ง
อื้อหือเดือนเดียวเดือนหนึ่งมีครั้งเดียวครับคุณผู้ชมครับโอ้โห
เดือนหนึ่งมีหนึ่งครั้งแล้วก็เมื่อแนวพระอาทิตย์เนี่ยอยู่ในแนวเดียวกับพระจันทร์ทับซ้อนตัวเราเองที่มองพระจันทร์เป็นต้นไปเนี่ยเราก็จะเห็นฝั่งที่พระจันทร์ดับ
ฮะ อืม มืดมืด
มืดซึ่งในวันนั้นเองเนี่ยมันจะตกเป็นแรม14ค่ำแรม15ค่ำ
อืมครับผม
นะครับแล้วมีความเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าในวันที่เดือนดับจันทร์ดับเนี่ย
ครับ
เป็นวันที่ ประตูนรก
อืม
ประตูสวรรค์ประตูบาดาล
อืม
ประตูโลกมนุษย์เนี่ย เปิดโล่งให้เห็นถึงกันหมด
อืม
เปิดสว่างโล่งถึงกันหมด
ครับ
เขามีความเชื่อว่า ถ้าวันนั้น เราไปขอพร จากดวงจันทร์เนี่ย
ครับ
ซึ่งไปโฟกัสเลยคือเรื่องของเงินเนี่ย เราจะมีโชคมีลาภมีเงินมีทอง จากคนโบราณโบราณที่แนะนำมาเลยนะว่า
อื ม
ขอเงินจากพระจันทร์
ขอเงินจากพระจันทร์ใน วันคืนเดือนดับ
ใช่ครับ
ก็คือว่าเดือนเดียวเนี่ยคุณผู้ชมจะทำพร่ำเพรื่อไม่ได้นะครับคุณผู้ชมต้องทำแค่เดือนละหนึ่งครั้งก็คือ
เดือนละหนึ่งครั้งซึ่งเวลาการทำพิธีเนี่ยนะครับก็อยู่ในช่วงของแรม14แรม15 ค่ำ
ครับผม อ่านะครับ
แล้วก็ช่วงก่อนหรือหลังวันจันทร์ดับ
อืม
ซึ่งดูจากปฏิทินนะถ้าเราเปิดปฏิทินเนี่ย
ครับผม
เอกเห็นจุดกลมๆเนี่ย
อ่าฮะ
นะ
ใช่
ในวันนี้เอกก็รู้เลยว่านี่คือวันจันทร์ดับ
อืมครับผม
ก็จะทำพิธีของเงินจากพระจันทร์เนี่ย
อืมครับ
ร่วงหน้าหรือหลัง จากปฏิทินที่เราเห็นเนี่ย12 ชั่วโมงและเป็นวันที่แรงมากทางโหราศาสตร์เนี่ยถือว่าเป็นวันที่แรงมาก
วันจันทร์ดับถือว่าเป็นวันที่แรง
ถ้าใครรู้เคล็ดขอเงินขอทองแล้วจะเงินทองก็จะมาหาเรา
อืม
ตามกำลังบุญของเราด้วยนะ
ตามกำลังบุญโหนี่
ใช่
พลิกชีวิตเลยนะครับพลิกชีวิตเลยครับนะฮะคุณผู้ชมก็ได้ทราบแล้วประวัติความเป็นมาแล้วก็
พลิกชีวิตเลย
ทำไมต้องเป็นวันเดือนดับนะครับทีนี้ถามคุณผู้ชมอาจจะสงสัยเฮ้ยทำไมเราต้องขอทำไมต้องขอจากพระจันทร์และขอแล้วได้อะไร ครับ
คือต้องบอกว่าเราอยู่ในโลกมนุษย์เนี่ย
ครับ
ดวงดาวที่มีเด่นๆของที่ในทางหลักโหราศาสตร์ก็จะมีดาวหลายดวงนะครับดาวพฤหัส
ครับ อืม
ก็ดาวครู
อ่าครู
นะดาวศุกร์ก็คือความสุขศิลปะ
ครับ
แต่ดาวพระอาทิตย์เนี่ย บ่งบอกถึงว่าเป็นวันของพ่อ
อืม
วันพระจันทร์เนี่ยเหมือนวันของแม่
ครับ
ระหว่างของเงินจากพ่อจากแม่ใครง่ายกว่า
<laughs> ขอแม่ง่ายกว่าเยอะเลย
ขอแม่ง่ายกว่า
<laughs> ขอแม่ง่ายกว่าเยอะเลย
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะขออะไรเราไปขอกับแม่
<laughs> อ่าอืม
แม่คือพระจันทร์
อ๋อนี่คือเขาเป็นเคล็ดโบราณว่ามาอืมครับผม
เป็นเคล็ดโบราณเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อาจารย์คิดว่า ชีวิตของเราหรือของมนุษย์เองเนี่ย
ครับ
มันต้องเจอเรื่องสับสนวุ่นวาย
อืม
ยิ่งช่วงโควิดหาเงินหาทองยากลำบาก
ยากมาก
ทุกอย่าง disruption ไปหมดอะ
อืม
ถ้าเรามีเคล็ดลับอาจารย์ก็อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆที่รักในเพจ สิ่งดีๆมีได้ทุกวันเนี่ย
ครับผม
ให้เขาได้ไปปรับใช้แล้วมันเกิดประโยชน์
อืม
ทำวันเดียวคือเมื่อเราขออย่างนี้นะเหมือนกับว่าเราทำวันเดียวเนี่ยมันดีได้ตลอดทั้งเดือน
อืม
ปีหนึ่งมี12ครั้ง ถ้าเราทำได้12ครั้งในแต่ละเดือน ตลอดทั้งปีเราจะดีทั้งปีเลย
อืมก็ทำเดือนละครั้งเดือนละครั้งเดือนละครั้งนะครับทั้งปี12ครั้งเองครับคุณผู้ชมครับรองว่าสิ่งที่อาจารย์นำเสนอให้คุณผู้ชมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
พลิกชีวิตได้แน่นอนนะครับทีนี้มาพูดถึงขั้นตอนกันบ้างครับอาจารย์ครับขั้นตอนของพิธีกรรมครั้งนี้ทำยังไงบ้างและต้องเตรียมอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ คือ อย่างวันนี้
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะทำพิธี นะครับไปขอพรจากพระจันทร์
อืมครับผม อ๋อ
ที่ บริเวณวัดคลองคุ
อ๋อครับ
นะครับหรือถ้าเราจะเตรียมสถานที่ที่บ้านเรา
ครับ
ก็ได้ก็ถ้าเกิดว่าถ้าเป็นที่บ้านของเราเนี่ยก็ควรจะเป็นที่โล่งแจ้ง
อืมที่โล่งแจ้งนะ
ที่โล่งแจ้งไม่มีหลังคาอะไรมากำบัง
ครับผม
นะครับแต่ว่าวันนี้อาจารย์ไปที่วัดคลองครุ
โอ้เดี๋ยวไงขอ
อ่ะ
อนุญาตติดตามไปด้วยกันครับ
นั่นแหละอาจารย์ทำพิธีใหญ่ๆ
<laughs> ครับผม ครับ
เพราะว่าแหมตัวอาจารย์ก็ยังอยากจะรวยเหมือนกันนะ
โอ้โหสาธุลูกศิษย์อยากรวยเหมือนกันครับ
ไม่ นั่นแหละมันก็ต้อง
<laughs> ครับ
เมื่อทำแล้วเนี่ยตัวเองทำแล้วเราก็ต้องมาบอกสิ่งดีๆ
ฮะ อืมครับ
ให้กับ เพื่อนรักแฟนเพจของเรา
ครับผมฮะ
แล้วในวันนี้เองที่เราจะทำพิธีเนี่ย
ครับ
มี5เรื่องที่จะต้องสำคัญเลยนะ
หาเรื่อง
ในการปฏิบัติตัวเองเพื่อขอพร
ครับ
จากของเงินจากพระจันทร์ในวันนี้
ครับ
อันดับหนึ่งตอนเช้ามาเลยเนี่ย
ครับผม
ไปตักบาตรซะ
อืม
เข้าวัดไปตักบาตรทำบุญสองเมื่อมีโอกาส
ครับ
คุณพ่อคุณแม่อยู่ใกล้ๆไปกราบขอพรของคุณแม่
อืม
ให้ท่านอวยพรให้เราโชคดีมีชัย
ครับ
นะครับสามวันนี้ที่เราจะทำพิธีเนี่ย
ครับ
ต้องทำใจให้ใสๆใจใสๆมันจะดูดเงินดูดทอง
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าใจเราเซ็งซึมเศร้าเครียดเบื่อหน่ายท้อแท้ระทดชีวิตเนี่ย
อืม ครับ
มันก็จะผากสายเงินซึ่ง จิตใจวันนี้ต้องดี
อืม
นะครับแล้วก็ อันดับที่4วันนี้มีเงินเนี่ย มีทองใครมายืมเงินบอก stop
หยุดก่อน
เพื่อนจะยืมเงินต้องบอกว่า
ขอหยุดก่อนขอหยุดก่อน
เฮ้ยถ้านายจะยืมเราขออีก2วัน
อืม อืม
ตอนนี้ยังไม่พร้อม นะครับแล้วก็อันดับที่5เตรียมเงิน
อืม
เตรียมกระเป๋าตังค์
นี่
เตรียมของดีเครื่องประดับ แหวนเพชรแหวนทอง
อ่า
หรือหินเจมสโตนอะไรต่างๆที่เรา
อืม
ถือว่าเป็นมงคล
ครับ
นะอย่างอาจารย์วันนี้ก็เตรียมกระเป๋าตังค์
อ๋อ
เบิกเงินใส่มาเยอะๆ
ครับ
เพื่อที่จะทำพิธีตรงหน้าลานกลางแจ้งขอพร
อืม ครับผม
ทำอะไรให้มันเหมือนกับดูดพลังจากพระจันทร์แล้วมันก็จะเป็นเคล็ดลับที่ทำให้เรามีโชคมีเงินมีทองขึ้นมา
อืม อืม อืม
ครับ
ก็คือ5อย่างนะครับที่อาจารย์บอกไปแล้วแล้วก็ไม่จำเป็นว่าจะทำที่วัดก็ได้หรือ ที่บ้านของตัวเองก็ได้แต่ที่สำคัญคือที่โล่งแจ้ง
ที่โล่งแจ้ง
นะครับก็
ไม่มีปิดบัง
ไม่มีที่ปิดบังแล้วก็อย่างที่อาจารย์บอก5ข้อ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมอาจารย์ไชยทร พลิกชีวิตขณะนี้ผมมาอยู่ที่วัดคลองครุครับที่นวมินทร์ 74 บริเวณที่ผมมาอยู่ขณะนี้กำลังเตรียมตัวเพื่อ ขอเงินจากพระจันทร์นะครับ พิธีนี้ก็เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ครับแล้วก็เป็นพิธีโบราณโบราณ เพื่อขอเงินขอโชคขอลาภ จากพระจันทร์ซึ่งวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นวันอมาวสีนะครับ อมาวสีก็คือวันพระจันทร์ดับ เป็นวันที่ประตูโลกประตูมนุษย์ประตูสวรรค์ประตูนรก ประตูใต้บาดาลเปิดให้เห็นชิดกันหมด วันนี้เป็นวันแรงครับใครขอสิ่งที่ดีๆจากพระจันทร์ คิดแต่เรื่องดีๆมันก็จะดีทั้งเดือน ถ้ามันไม่ดีหรือทำอะไรที่เราหงุดหงิดงุ่นง่าน เซ็งซึมเศร้าในวันนี้มันก็จะเซ็งซึมเศร้าไปทั้งเดือนอีกเหมือนกันนะครับ ขณะนี้ตรงด้านหลังของผมนะครับก็จะมีเครื่องบายสีผลไม้ แล้วก็ทุกอย่าง จะเป็น15อย่าง หมดเพราะว่าพระจันทร์เนี่ย ในทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่ามีกำลัง15ของที่เราเซ่นไหว้และก็เราบูชาก็จะตก15อย่างไม่ว่าจะเป็น ธูป15ดอกนะครับผลไม้15อย่าง หรือว่าเงินธนบัตร15ใบ150ใบ 1,500 ใบ ก็ถือว่าเป็นพิธีการหนึ่งที่ เราจะเสริมเคล็ดลับดีๆของเงินขอโชคขอลาภจากพระจันทร์นะครับ
ครับผมคุณผู้ชมก็ได้รับทราบเกี่ยวกับศาสตร์แห่งการขอเงินพระจันทร์ไปที่เรียบร้อยแล้วครับอาจารย์ครับสุดท้ายแล้วเป็นประเพณีของช่องสิ่งดีมีทุกวันเลยครับอาจารย์ฝากข้อคิดดีๆอะไรสักนิดนึงครับกับคุณผู้ชมทางบ้านครับผม
ครับก็อยากจะฝากมิตรรักแฟนเพลงแฟนคลับนะครับ
ครับผม
ของกับผมเองเนี่ยในสิ่งดีๆมีได้ทุกวันกับอาจารย์ไชยทร
ครับ
ผมเชื่อว่า สิ่งวันนี้ที่ได้นำเสนอการขอเงินจากพระจันทร์เนี่ยนะครับเป็นเคล็ดลับเป็นทางลับเป็นทางด่วนซึ่งย่นระยะเวลาของชีวิตอย่าไปคิดว่าหนึ่งสมองสองมือซื่อสัตย์ขยันประหยัดอดทนเนี่ยแล้วมันจะถึงที่เป้าหมาย ผมอยากจะให้ทุกคนนะครับ คุณสำเร็จเร็วผมอยากจะให้คุณรวยเร็ว
อืม
ผมอยากจะให้คุณลงทุนน้อยๆและได้ความสำเร็จมาเยอะๆอย่าไปคิดว่าจะต้องทำงานหนัก work hard คุณ work smart ดีกว่า ความรู้ที่เรามีอยู่เอามาประยุกต์ใช้ วันนี้คนที่จะรวยสำเร็จได้อย่างง่ายๆเนี่ย เขาต้องมีเคล็ดลับพิเศษนะ ถ้าวันนี้คุณบอกว่าคุณจะรวยด้วยความขยันเพียงอย่างเดียว คนในโลกนี้จะรวยกันแบบง่ายๆครับ
ก็พบกับสิ่งดีๆมีได้ทุกวันในคราวต่อไปกับเรื่องราวดีๆที่จะมีให้คุณผู้ชมได้รับทราบว่าจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาให้คุณผู้ชม ได้พลิกชีวิตกับท่านอาจารย์ไชยทรแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเพจสิ่งดีๆมีได้ทุกวันเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดในสิ่งดีๆที่เราจะนำเสนอให้คุณครับอย่าลืมนะครับขอแล้วเฮง ทำแล้วรวยนะครับขอเงินขอโชคนะครับเสริมโอกาสการรวยเป็นสีจากสิ่งดีมีทุกวันสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์